สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วง evanmiedi Art เราจะวาดรูป pony คนละตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผม
แต่เป็น pony ไม่
ออดี้
messy เราจะวาด Twilight Sparkle
โอเค ผมออดี้ครับ
ค่ะ
อีวานมิดี้อาร์ต
หนูจะมี
อี พี สี่
ค่ะ เรามีพี่หนูวาดอะไรไม่ค่อยเก่งหนูก็เลยมีตัวอย่าง Twilight Sparkle มา
ไหนคะ
นี่
อ๋อตัวอย่างสไวไลท์
เป็น แล้วก็ระบายสี เดี๋ยวหนูจะวาดอืมใครดี หนูจะวาด หนูจะวาดไดริตี้
ก็ว่าเลย ผมว่าทไวไลท์ไม่ค่อยเก่ง
สปาร์เคิล งั้นเราวาด
เราก็ต้องใช้สีม่วงนะฮะ เสริมตรงคอ
เราต้องใช้ Rarity เหรอ เราต้องใช้สี
มันเริ่มเหมือนไดโนเสาร์แล้วนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเขาสีนี้
อ้าว อย่างนั้นเราต้องใช้อีกด้านหนึ่งครับ เราเล่นใช้ด้านเดิมนี่แหละนะครับ เราก็ต้องใช้กระดาษให้คุ้มค่า
ใช่ จะว่าตัว Rarity
อ่าตอนนี้นะครับ ได้โค้งไป จะเติมตาเข้าไปนะฮะ evanmiedi Art
ไม่ยากเลยนะคะ
evanmiedi Art มีหลายคลิปอย่าไปดูกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
เป็นคลิปที่สนุกหมด รับประกัน เริ่มเหมือนเลมอน
เหรอ จริงเหรอ
ผมวาดรูปอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะฮะ
เลมอนคืออะไร
ส่วนใหญ่จะว่าถ้าสมมติว่า อะไรที่มันเป็นผู้ชายผู้ชายก็
แบบวาดพี่ดีไงไม่ต้องวาด pony แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะวาดหุ่นยนต์ดีไหม
อืม ได้ไม่นี่เติมคาก่อน หน้านี้ครับ คิดว่าสวยธรรมดาของผมก็คอมเมนต์กันได้ <laughs> เราก็จะใช้สีเทาครับเป็นโรบอท
มีสีเงิน
นั่นแหละ ขอโทษทีคลัช
คลัช
ก็ได้
คลัช
อ่านะครับ เราก็จะเริ่มส่วนตัวกระบอกมัน นี่นะฮะ เราได้ส่วนตัวแล้วนะฮะ เออไม่ใช่ ส่วนหัว คนวาดเองยังงงเลยว่าตรงนี้ส่วนอะไร นะฮะ นี่ก็จะเป็นส่วนหัว เอาไว้ของบัญชาการ มีเจอนะฮะ อันนี้จะเป็น อันนี้จะว่าหุ่นนี่เขาเรียกว่าอะไร ไม่เท่ครับ นะฮะก็จะเป็นหุ่นยนต์ที่ น่ารัก ตัวเล็กๆนะฮะไม่ทำร้ายใคร แต่จะน่ารัก นี่นะฮะ
ของผมของเราก็คือสวยมากแล้วนะคะ
เอ่อนี่คือหุ่นยนต์ของผมนะครับแต่ถ้าวาดจริงก็ ผมถนัดวาดดินสอมากกว่าสีอะ
โอเคค่ะ ดินสอแล้วเลยหนูยังไม่ได้ดูดินเออเพราะว่าหนูขอพี่ดินสอให้พี่หนูก่อนนะคะเพราะพี่หนูต้องการดินสอ
มันวาดลำบาก
เอาปากกาได้ปะ
ได้
เดี๋ยวพี่หนูใช้ปากกาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เป็นปากกา
นี่นะคะหนูอยู่นี่นะคะ ไม่อยู่นี่
อ่าเราจะวาดวาดใหม่ดีกว่า จะวาด บี บี เอ็ก นะฮะ
พี พี บี บี เอ แล้วเราก็จะวาดหางของแรริตี้
บี บี เอ็ก วาดง่ายมากครับ วาดวงกลมหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งวงกลมอีกหนึ่งลูกบนหัว ง่ายมากๆครับ บี บี เอ็ก เป็นรูปที่ง่ายมากง่ายซุปเปอร์ง่าย ขนาด ขนาด คุณมีคุณมี่ยังวาดได้ ใช่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
เป็นรูปที่ง่ายง่าย อ่าเป็นรูปที่ค่อนข้างจะสวยงามพิเศษเลย บี บี เอ็ก สูตร evanmiedi ในการวาดรูปจะเป็นยังไง แบบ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  ผมจะวาด บี บี เอ็ก ต้องมีเสาอากาศข้างบนเลย มีตาเล็กแล้วก็ตาใหญ่
ขอดูหน่อย
นี่ ก็คือว่า ทำพลาดไม่ได้
<laughs>
โอเคครับ เดี๋ยวก่อนเราต้องเขียนด้วย บี บี เอ็ก นี่คือ บี บี เอ็ก ที่ evanmiedi Tv Ch นะฮะ อ่ะผมว่าเสร็จละเหลือแต่คุณมี่
ต้องใช้ส
อ่ะผมเสร็จแล้วนะใครคิดว่า บี บี เอ็ก ของผมสวยกับหุ่นยนต์และก็ถอยไล่สวยก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะฮะ
เอ้ยตาไม่เห็นเหมือนลาลิตี้
อืม เดี๋ยวผมจะให้ดูผลงานผมนะฮะ ที่ชัดเจนนี่นะครับคือผลงานผม อันนี้คือด้านหลังครับ ทำไมไลท์นะฮะ <laughs> เหลือแต่คุณมี่นะครับผม
<laughs>
โอ้ยน้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อยากอะ
เรามีเรามีสี Faber-Castell นะครับ เป็นสีที่สวยงามมาก ใช่ไหม เป็นสีที่เข้มนะฮะ เหมาะกับการระบายสีมากเลยใช่ไหมฮะ เป็นสีที่ผมชอบใช้นะครับ สีดีสีดีนะ เป็นสีที่ดี มีสีทองด้วยนะฮะ สียี่ห้ออื่นเนี่ย สีทองเขาจะเป็นแบบไม่มีเกล็ดนะฮะ อันนี้พอระบายรู้สึกเหมือนมีเกล็ด เขาเรียกว่าอะไรฮะ เหมือน อะไรไม่รู้เม็ดเล็กๆ เหมือนอยู่ในสี เจ๋งไหม โอเค เขียนอะไรอยู่คะ <coughs>
และ
เสร็จแล้วนะฮะ ไหน Rarity ให้ดูหน่อย
แล้วนางยังไม่เสร็จ
เอ้า อะไรคะ มันคืออะไรอ่ะ นี่นะฮะ คือสีทอง สีทอง เสร็จยังคะ ไม่ต้องเหมือนมากก็ได้นะคะ เอา เอาแค่ดูมีความสร้างสรรค์
ดีที่สุดแล้วเนี่ย
โอเค
นี่
ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่นะฮะ คือ Rarity evanmiedi Tv Ch ใครชอบก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะฮะ กดอย่าลืม กดไลค์
กดไลค์
กด กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ติดตามข่าวสารได้ที่ evanmiedi Tv Ch ขอโทษอภัยครับ ขอโทษครับ Facebook evanmiedi Tv Ch Instagram evanmiedi Tv Ch นะครับวันนี้เราก็จะขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ evanmiedi art evanmiedi art อี พี หน้าเราจะวาดรูปเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มาให้กล้องสวัสดีกันหน่อย
สวัสดีค่ะ
บาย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 
บาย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 